ครับ สวัสดีนะครับ ไฟล์นี้เป็นไฟล์ชุดที่สองต่อเนื่องจากไฟล์แปะโน้ตเปลี่ยนชีวิตชุดแรกที่ทางแอดมินเราได้เอาลง YouTube ไปแล้วนะครับ ในชุดที่สองเนี่ยผมพยายามมาตอกย้ำพวกเราอีกรอบหนึ่ง ถึงว่าทำไมต้องแปะโน้ตทำอย่างอื่นไม่ได้เหรอคิดเองไม่ได้เหรอนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าถ้าเราคิดเองได้เนี่ยเราคิดไปนานแล้วครับ แต่ข้อมูลร้ายๆผ่านทีวีละครงานเพื่อนที่ทำงานหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ มันคอยตอกย้ำให้เรามีแต่จะมองโลกในแง่ร้าย แล้วก็ทำให้เราหลงลืมที่จะคิดดีหรือว่าคิดไปที่สิ่งที่เราปรารถนามันจริงๆ ฉะนั้นเทคนิคการแปะโน้ตเนี่ยก็คือเทคนิคในการที่เราบังคับจิตใจนั่นแหละผ่านสายตาอายตนะตาเนี่ยนะครับ ในการมองแล้วก็ให้ข้อมูลเนี่ยมันส่งเข้ามา เข้ามาที่จิตใจนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงที่ภายในของเรา ซึ่งในเรื่องของเกี่ยวกับอายตนะต่างๆนี่ผมได้อธิบายในไฟล์แรกของการแปะโน้ตเปลี่ยนชีวิตไปแล้วก็สามารถไปตามดูได้นะครับฉะนั้นแปะโน้ตคืออะไรหลายๆคนยังสงสัยและยังถามกัน แปะโน้ตก็คือการพูดกับตัวเองนะครับฝรั่งเรียกว่า self-talk มันทรงพลังมากนะการพูดกับตัวเองกับตัวเองเนี่ยโดยเฉพาะการพูดในด้านดีๆกับตัวเอง มันเป็นการบอกจิตใต้สำนึกของเราครับว่าเราต้องการอะไรจริงๆ เราเป็นอะไรจริงๆ เราอยากให้มันมีสิ่งใดๆในจริงๆ พอจิตใต้สำนึกของเรารับข้อมูลส่วนนี้เข้าไป มากเข้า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 ปั๊บมันจะไปสั่งสมองให้เกิดรอยหยักนะครับ เอาให้ละเอียดก็คือตัวแอ็กซอนเนี่ยแขนของเซลล์สมองเนี่ยนะครับ มันจะจับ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 กัน แล้วก็เกิดเป็นพฤติกรรม โดยที่เราไม่รู้ตัว นำเราไปสู่สิ่งที่เราปรารถนานั้นนะครับ แล้วพอมารู้ตัวอีกทีหนึ่งเราก็กลายเป็นสิ่งนั้นจริงๆขึ้นมาแล้วดังนั้นในเรื่องของการแปะโน้ตนี่ผมจึงเชิญชวนทุกคนให้เขียนแต่สิ่งที่ดีงามนะครับ โดยชุดแรก ยี่สิบเอ็ด วันแรกเนี่ยที่อยากจะให้ทำก็คือการเปลี่ยนโลกภายในให้ได้ก่อน ผ่านกลุ่มข้อมูลเชิงบวกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอบคุณนะครับ ให้อภัยนะครับฉันมีโชคดีนะครับ ฉันอดทน ฉันพยายามนะครับ จะเกิดเรื่องดีๆขึ้นกับฉัน ฉันสามารถให้อภัยได้ง่ายนะครับ หรืออื่นๆที่ผมได้สอนไปแล้วในฝ่ายแรกก็สามารถไปตามดูได้นะครับดังนั้นตอกย้ำในตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าการแปะโน้ตคือการ self-talk พูดกับตัวเองในด้านดีเพื่อให้จิตใต้สำนึกรับข้อมูล พอจิตใต้สำนึกรับข้อมูลรับข้อมูลมากเข้า จะไปโปรแกรมสมองและเกิดเป็นพฤติกรรมนำไปสู่สิ่งที่เราปรารถนานั้นได้นะครับ การแปะโน้ตเนี่ยยังไม่ใช่การเขียนเป้าหมายนะครับ การแปะโน้ตยังไม่ใช่การเขียนเป้าหมาย มีวิธีการเขียนเป้าหมายที่ทรงพลังมากๆ ซึ่งผมจะอธิบายในฝ่ายถัดไปนี้ติดตามฟังนะครับ ครับสวัสดีนะครับ ไฟล์นี้ชื่อว่าไฟล์ การเขียนเป้าหมาย การเขียนเป้าหมายเนี่ยในทางจิตวิทยาเนี่ยถือว่ามีความสำคัญและทรงพลังมากๆ คือเขาบอกเลยนะครับว่าคนจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จขึ้นอยู่กับการเขียนเป้าหมายของตัวเอง และการเขียนเป้าหมายของตัวเองนี้ก็จะถูกสอนนะครับใน กูรูผู้ประสบความสำเร็จหรือนักจิตวิทยาในหลายสายเลยนะครับ เช่นนโปเลียนฮิลส์นะครับไบรอันเทซี่หรือว่าอีกหลายๆต่อหลายๆคนก็จะมาพูดนะครับ แล้วก็ถูกเรียกกันได้หลายแบบ goal นะครับนะครับ definite chief aim นะครับ หรือว่าอื่นๆอีกหลายคำก็คืออันเดียวกันนะครับในการตั้งเป้าหมายชีวิต เป้าหมายที่เรา ต้องการอย่างที่ เวลาพูดถึงมันนั้นเนี่ยมันรู้สึก รู้สึกดีอะนะครับ รู้สึกอยากจะไปให้ถึง อยากจะเป็นสิ่งที่ไปไขว่คว้า แล้วก็เป้าหมายนั้นเนี่ย สามารถที่จะ cover ครอบคลุมนะครับ เป้าหมายอื่นๆได้ด้วย คือมันมีเป้าหมายใหญ่ๆไว้ แล้วก็สามารถมีเป้าหมายเล็กๆใต้เป้าหมายใหญ่นะครับ ที่เป็นบันไดไปสู่ความสำเร็จนั้นได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเล่าในเรื่องของการเขียนเป้าหมายใหญ่ การแปะโน้ตที่ผ่านมาเป็นส่วนของการโปรแกรมจิตใต้สำนึก ก็เป็นเหมือนเป้าหมายย่อยๆเหมือนกันนะครับ ที่เราจะให้มันเกิดขึ้นก่อนนะฮะ เพื่อสร้างอุปนิสัยที่สำคัญ เช่นการคิดบวกนะครับ เพื่อสร้างจิตใจของเราที่มันจะไปสร้าง รอยหยักในสมอง แล้วก็บังคับพฤติกรรมของเราให้เราสนใจในสิ่ง ต่างๆ ที่จะนำไปสู่เป้าหมายย่อยๆของเรา แต่ทุกคนจะต้องมีการเขียนเป้าหมายหลักๆ เป้าหมายใหญ่ ที่ cover ทุกเป้าหมาย ครอบคลุมทุกเป้าหมายเอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เวลาที่เรามองเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า อืม มันรู้สึกดีอ่ะ มันมีความสุขที่ได้มอง มันมีความสุขที่ได้จะเป็น มันมีความสุขที่ได้ก้าวเดินไปสู่เป้าหมายนั้นนะครับ มันมีความหมายกับชีวิตมากนะครับ เพราะเหมือนกับชีวิตเนี่ย ถ้ามันไม่มีเป้า มันเหมือนมันเดินสเปะสปะ และชีวิตมันจะไร้ทิศทาง ซึ่งเป้าหมายเนี่ย เราสามารถเขียนได้หลายวิธีนะครับ เช่นเป้าหมายระยะสั้น หก เดือน เป้าหมายระยะสั้น หนึ่ง เดือน เป้าหมายระยะ หนึ่ง ปี ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี ในทางจิตวิทยาเขาจะแนะนำให้เขียนเป้าหมาย หก เดือน หนึ่ง ปี ห้า ปี สิบ ปี และ ยี่สิบ ปีครับ แล้วก็ไปถึงเป้าหมายสูงสุดเนี่ย จะต้อง cover ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ คือเมื่อมันรู้ ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วแต่ละบันไดของ หนึ่ง ปี ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย ก็จะเป็นบันไดที่สอดคล้องไปเพื่อเป้าหมายหลักคือเป้าหมายเมื่อ ครบ ยี่สิบ ปีนะครับ นั่นก็เป็นการวางสโคปของเป้าหมายตามเวลา ซึ่งก็แล้วแต่คนที่อยากจะไปตั้งนะครับ จะตั้งสั้นตั้งยาวแล้วแต่คุณ แต่ แนะนำและเชิญชวนให้ตั้ง มีคนคนหนึ่งครับเขาเขียนเป้าหมายของเขาเอาไว้นะครับตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่มีชื่อเสียง เขาเขียนไว้ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เขาชื่อว่าบรูซลีครับบรูซลีเรารู้จักเป็นดาราฮอลลีวูดคนจีนนะครับที่ไปบู๊อ่ะเป็นคนแรกนะครับไปเอากังฟูไปเผยแพร่ที่ที่ฮอลลีวูดที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลก ในตอนที่บรูซลีไม่มีชื่อเสียงท่านเชื่อไหมครับบรูซลีก็มาเขียนเป้าหมายของเขาเขาเขียนแบบนี้ครับ ข้าพเจ้าบรูซลี จะเป็นซูเปอร์สตาร์ชาวเอเชียคนแรกที่ค่าตัวสูงที่สุด ในอเมริกา เพื่อเป็นการตอบแทนข้าพเจ้าจะแสดงอย่างน่าตื่นเต้นที่สุดและให้คุณภาพที่ดีที่สุดในฐานะนักแสดง เริ่มต้นที่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ข้าพเจ้าจะสำเร็จในการมีชื่อเสียงไปทั่วโลก และจากนั้นต่อไปจนถึงสิ้นปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ สิบ ปีข้าพเจ้าจะเป็นเจ้าของเงิน สิบ ล้านเหรียญข้าพเจ้าจะใช้ชีวิตอย่างที่พอใจและบรรลุสันติสุขภายในและความสุข ลงชื่อบรูซลีมกราคม หนึ่งเก้า หกเก้า เขาต้องการประสบความสำเร็จในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็คือ หนึ่ง ปีนะครับและถัดจากนั้นอีก สิบ ปีเขาจะเป็นเจ้าของเงิน สิบ ล้านเหรียญคือมีชื่อเสียงมากแล้วแล้วเขาพอใจที่ สิบ ล้านเหรียญเนี่ยนะครับเมื่อเมื่อถึง สิบ ล้านเหรียญที่เขาตั้งเป้าไว้เนี่ยเขาก็จะอยู่อย่างสันติสุขและมีความสุขและก็อุทิศตนนะครับ เพื่อไปสู่การเป็นซุปเปอร์ซุปเปอร์สตาร์ชาวเอเชียคนแรกที่มีค่าตัวสูงสุดในอเมริกาในฮอลลีวูดนี่นะครับ เพื่อตอบแทนโอกาสที่จักรวาลมอบให้ดังกล่าวเนี่ยบรูซลีจะแสดงอย่างน่าตื่นเต้นข้อความของเขานะครับจะแสดงอย่างน่าตื่นเต้นที่สุดและให้คุณภาพที่ดีที่สุดในฐานะนักแสดง ท่านทั้งหลายครับ พอมาดูอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราจะเห็นว่า มันมีอยู่สองส่วนด้วยกันคือหนึ่งส่วนที่บอกไปตรงๆตรงๆเลยว่าเราต้องการเป้าหมายอะไร ของบรูซลีนี่ก็คือต้องการมีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดใช่ไหมครับในฐานะนักแสดงเอเชียในสหรัฐอเมริกา และมีชื่อเสียงไปทั่วโลกภายในหนึ่งปี จากนั้นพอครบสิบปีเขาขอมีเงินสิบล้านบาทและเขาพอใจที่สิบล้านเหรียญอ่ะสิบล้านเหรียญนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขาพอใจที่ตรงนี้จะบรรลุสันติสุขในทุกด้านของเขาแล้วก็พอใจที่ตรงนี้แล้วก็ลงชื่อบรูซลี นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ คราวนี้ จักรวาลไม่ใช่ว่าเขียนไว้แล้วปั๊บแล้วมันเทนั่นเทนี่มาให้เรานอนอยู่ที่บ้านเรานะครับ เราจะต้องเดินไปหาจักรวาลจะให้โอกาสนั้นนะครับแต่คุณจะตอบแทนโอกาสที่จักรวาลมอบให้อย่างไรบรูซลีเขาตอบแทนโอกาสแบบนี้ไงครับเขาเขียนว่า ข้าพเจ้าเพื่อตอบแทนโอกาสดังกล่าวข้าพเจ้าจะแสดงอย่างน่าตื่นเต้นที่สุดและได้คุณภาพดีที่สุดในฐานะนักแสดงนั่นเห็นไหมครับ บรูซลีเป็นคนที่เอาศิลปะกังฟูไปเผยแพร่แล้วก็ทุ่มเทมากแสดงจนตัวเองตายน่ะนะครับคือทุ่มเทให้กับการการแสดงนะครับคิวบู๊ต่างๆของเขาเนี่ยเขาดีไซน์เองแล้วก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงเสี่ยงตายเสี่ยงอะไรเขาทำเองหมดนะครับไม่ธรรมดาก็สมแล้วครับที่ว่าบรูซลีเนี่ยจะบรรลุความสำเร็จภายในปีเดียวคือดังเป็นพลุแตกเลยนะครับในปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นี่ดังเป็นพลุแตกเลย แล้วก็ถัดจากนั้นอีกสิบปีชื่อเสียงเกียรติยศของเขาก็โอ้มั่งคั่งในทุกด้านแล้วก็บรรลุสิ่งที่เขาหวังไว้จริงๆ เป้าหมายมีแล้ว เราจะอุทิศตนไปเพื่อเป้าหมายนั้นอย่างไรเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องเขียนลงไปในเป้าหมายเหมือนกับที่บรูซลีเขียนนะครับ สมมุติว่าเป็นเด็กชาย ดำรงธรรมหลานพี่อุทัยวันเนี่ยเด็กประถมนะครับลูกเพจที่อายุน้อยที่สุดของเราเนี่ยนะครับเขาเขียนเป้าหมายที่แปะไว้ที่ บ้านเนี่ยนะครับด้วยลายมือตัวเองบอกว่า ผม ต้องการสอบได้ที่หนึ่งนะครับและน้องดำรงธรรมก็จบลงแค่ที่ตรงนี้ สิ่งที่ขาดไปของเป้าหมายที่ดำรงธรรมส่งการบ้านให้ทางผมโดยที่คุณย่าเนี่ยเอามาโพสให้เราดูกันเนี่ยนะครับ ก็คือดำรงธรรมต้องไปเขียนเพิ่มว่า เพื่อ ความสำเร็จและโอกาสในการสอบได้ที่หนึ่งในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย ผมจะอุทิศตนเพื่อการตั้งใจเรียน พยายามอ่านหนังสือทำการบ้านติวกับเพื่อนทำแบบฝึกหัดทุ่มเทในการเรียนอะไรไม่เข้าใจผมจะไปเรียนพิเศษผมจะกวดวิชาผมจะพยายามทำความเข้าใจให้มากขึ้นตั้งใจทุ่มเท เพื่อตอบแทนโอกาสในการได้ที่หนึ่ง อย่างนี้เรียกว่า reasonable สมเหตุสมผล แต่ถ้าหากว่าน้องดำรงธรรมไปเขียนว่า ผมต้องการสอบได้ที่หนึ่ง เพื่อโอกาสในการสอบได้ที่หนึ่งผมขออุทิศตนให้กับการนอนกลางวันการเล่นเตะบอลกับเพื่อนการไม่ตั้งใจเรียนนะครับการขี้เกียจอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย นะครับจิตใต้สำนึกและสมองมันก็จะพาเราไปทำผิดเนี่ยนะครับที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายฉะนั้น ข้อคำถามอ่าข้อคำที่บอกว่าการอุทิศตนไปอย่างไรควรจะเป็นการอุทิศตนไปให้สอดคล้องกับเป้าหมายเหมือนอย่างที่ยกตัวอย่างของบรูซลีนี่แหละครับ เพื่อให้ได้ชื่อเสียงมากที่สุดในฐานะนักแสดงเอเชียในสหรัฐอเมริกาผมขออุทิศตนการแสดงต่อหน้ากล้องที่ดีที่สุดตื่นเต้นที่สุดมีคุณภาพที่สุดในฐานะนักแสดงนี่เป็นข้อความของเขานะครับ ฉะนั้นแล้วเหมือนกันนะครับวันนี้เพิ่มเติมจากการฝึกแปะโน้ตมาสามสัปดาห์ เขียนเป้าหมายของท่านครับ อยากได้อะไร ในหนึ่งปี ห้าปีสิบปีและยี่สิบปีถ้าคิดไม่ออกเอาระยะสั้นก่อนก็ได้นะครับแต่ผมเชียร์ว่าไหนๆมันจะได้ทำแล้วทำระยะยาวไปเลยนะครับแล้วก็ ทำใหญ่ไปเลยนะครับคิดแล้วก็ วางแผนให้มันเป็นการเป็นงานในระยะยาวไปเลย และไม่ต้องห่วงนะครับบรูซลีเขียนแค่นั้น เขียนเล็กๆแค่อย่างที่ผมบอก เขาก็ยังสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ เดี๋ยวจักรวาลเขาจะทำงานของเขาไม่ต้องไปบอกว่าอุ้ยต้องให้ละเอียด มี detail ละเอียดไม่ต้องครับ แต่ขอให้มันสมเหตุสมผลต่อกัน เดี๋ยววิธีการนั้นจักรวาลจะส่งมาให้ รายละเอียด detail ต่างๆ จักรวาลจะเป็นคนมามอบให้ให้เราว่าต้องทำอะไร A B C ยังไง เดี๋ยวมันจะเป็นที่มาที่ไปของมันเอง เป็นเหตุเป็นผลของมันเองนะครับ ซึ่งเราจะค่อยๆรู้ไป ดังนั้นการเขียนเป้าหมายไม่จำเป็นต้องเขียนละเอียดนะ ถ้ามันเขียนละเอียดมันรู้ทุกขั้นตอนมันก็เหมือนกับเราตื่นเช้าแปรงฟันใช่ไหมครับ รีดผ้าใส่เสื้อผ้าแล้วก็ไปทำงานที่ทำงานเราแล้วก็กลับนะครับ อาบน้ำกินข้าวนอน มันคือกิจวัตรประจำวันน่ะ เป้าหมายมันไม่ใช่อย่างนั้น เป้าหมายมันหลวมๆได้นะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่มันมองว่ามันมันอิ่มใจมันมีความสุขนะครับ มันมีมีพลังที่อยากจะไปถึง และไม่ใช่ว่าเป้าหมายเนี่ยจะต้องเป็นแค่เรื่องการงานความสำเร็จความร่ำรวยนะครับ ท่านสามารถเอามาดีไซน์กับทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพที่พวกเราเน้นในกลุ่มของเราเนี่ยนะครับ และไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติธรรมของเราก็ได้นะครับ ว่าเราตั้งเป้าหมายให้จิตใจของเราเนี่ย มันบริสุทธิ์ มันสะอาด มันเจริญขึ้นมากเท่าไหนเพียงใด เราก็สามารถที่จะเขียนได้นะครับ ฉะนั้นฝากเรื่องของการตั้งเป้าหมายไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ